และแล้วก็ผ่านพ้นช่วงปีใหม่กันมาแล้วนะครับสำหรับช่วงที่ใครหลายๆคนอาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกันมาและหวนคืนสู่ห้วงเวลาแห่งความจริงที่พวกเราทุกคนนั้นจะต้องกลับมาเผชิญหน้าฟันฝ่าปีนี้ไปอีกปีด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนอย่างที่ทุกๆคนได้ทราบกันว่าปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ผมอาจจะพูดได้เลยว่าเงียบเหงาเหลือเกินครับเงียบเหงาที่สุดปีหนึ่งเลยก็ว่าได้หลังจากปีที่แล้วในวงการเกมนั้นคึกคัก และมีเกมจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จในเชิงคำวิจารณ์เป็นอย่างมากเลยครับมากที่สุดในรอบแปดปีเลยก็ว่าได้ ทว่าปีนี้มีเกมที่จดจ่อรอคิวจะเปิดตัวน้อยมากเลยครับน้อยซะจนพวกเราชาวเกมเมอร์ต่างตะโกนออกมาในช่วงปลายปีที่แล้วว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะไม่มีเกมเล่นกันแล้ว แต่นะครับแต่แต่ถ้าถามผมแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันก็ไม่ได้น่าเบื่อและเงียบเหงาไปซะทีเดียวครับเพราะปีนี้ยังมีเกมหลากหลายเกมที่เดินหน้าเปิดตัวออกมาอยู่เรื่อยๆและผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดอีกปีหนึ่งของวงการวิดีโอเกมอย่างแน่นอนเลยครับ และทุกๆคนคงจะได้เห็นหน้าปกคลิปกันไปแล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรดังนั้นวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาเราจะมาจัดห้าอันดับเกมที่น่าเล่นที่สุดของที่สุดของที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ กันดีกว่าครับ และห้าเกมเกมนั้นที่น่าเล่นในปีนี้ในใจผมจะมีเกมอะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับ อันดับที่ห้า Metal Gear Solid Delta Snake Eater ว้าวอันดับที่ห้านี้เป็นอันดับที่ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้กันดีนะครับว่ามันไม่แปลกเลยที่เกมเกมนี้จะติดอยู่ในอันดับของการจัดอันดับในโผนี้จริงๆครับเพราะนี่ก็คือสุดยอดเกมที่ผมรักมากที่สุดเกมหนึ่งในชีวิต Metal Gear Solid ทรี Snake Eater Remake Metal Gear Solid Delta Snake Eater คือเกมภาครีเมคของ Metal Gear Solid ทรี Snake Eater ซึ่งวางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันห้า บนเครื่อง PlayStation ทู กำกับโดย Hideo Kojima คนดีคนเดิมของเราครับ ซึ่งพอมานับนิ้วย้อนเวลากลับไปแล้วปีนี้ก็จะครบ สิบเก้า ปีของเกมเกมนี้แล้วซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเกมนี้ถึงได้ถูกรีเมคมาวางจำหน่ายในช่วงเวลาที่การรีเมคมันเฟื่องฟูที่สุดนะครับตั้งแต่ Resident Evil ทู Remake มาจนถึง สาม Remake ที่ทุกคนชอบแล้วก็ สี่ Remake มันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับที่เออเกมที่ผมรักขนาดนี้จะได้กลับมาถูกรีเมคเช่นกันนะสิบเก้าปีแล้วเนาะ ซึ่งถึงแม้ว่าเกมเกมนี้จะเก่าระบบต่างๆอาจจะดูเก้ๆกังๆแต่ถ้าว่าความคลาสสิกครับก็รู้กันอยู่ครับผมเบื่อจริงๆเลยพวกเบียว Metal Gear นะครับเบื่อมากเลย ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากครับเกมเกมนี้มันดีเหลือเกินครับดีจริงๆใครได้เปิดใจเล่นแล้วก็ผมต้องบอกเลยนะครับขอแค่เปิดใจเล่นผ่าน chapter หนึ่งไปนะคงจะได้พบกับความสดชื่นแล้วก็ชื่นใจไปกับ เจอีวานั่นเองนะครับ เจอีวามาแบบสดชื่นแน่นอน ซึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือการเล่าเรื่องที่ยังคงติดตราตรึงใจแฟนๆอยู่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ มันก็เลยทำให้ Metal Gear Solid Delta Snake Eater ถึงได้ติดอยู่ในอันดับที่ ห้า อย่างไม่ต้องสงสัยเลยจริงๆครับ อันดับที่ สี่ อันดับที่ สี่ จะเป็นเกมอะไรไม่ได้เลยนอกจาก Metal Gear Solid Delta Snake Eater นั่นเองครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเกมนี้จะติดอยู่ในอันดับที่ สี่ อีกครั้งเลยครับ และมันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกใจเลยจริงๆครับ เมื่อคุณได้มาดูช่อง yarkdoonungx X Yarklengame ครับผม เพราะนี่คืออันดับที่ สี่ นี่คือเครื่องการันตีแล้วนะครับว่าผมนั้นรักเกมเกมนี้ขนาดไหน และผมคงไม่ต้องอยากจะเสียเวลาเขียนเกี่ยวกับเกมนี้ให้มากความนะครับ ว่าผมรักเกมนี้แค่ไหนจริงๆ คุณก็รู้อยู่ว่าใครเป็นคนอ่านและใครเป็นคนเขียนสคริปต์เนาะ เพราะการรีเมคเกมในครั้งนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการนำตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการวิดีโอเกม มาทำให้เราได้เล่นกันอย่างแท้จริงเลยครับ ซึ่งในขณะนั้น Metal Gear Solid ทรี นั้นมีคะแนน Metacritic อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด เต็มร้อยคะแนน นั่นจึงทำให้เกมเกมนี้ได้รับตำแหน่ง Must Play โดยปริยายเลยครับ และในส่วนของคะแนนโดยผู้เล่นก็ทำได้ถึง แปด เต็ม สิบ คะแนน โอ้ เกมเขาดีจริงๆ แปด เต็ม สิบ คะแนนเลยครับ ผมก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าผมนั้นตั้งความหวังกับภาครีเมคนี้ไว้แค่ไหนครับ การรีเมคครั้งนี้ของ Metal Gear Solid ทรี Snake Eater จะใช้ทีมงานภายนอกโคนามิ ซึ่งนั่นก็คือทีมงาน Virtual Studio ซึ่งเป็นทีมงานที่พัฒนาเกมในสิงคโปร์ โดยผลงานของทีมทีมนี้ที่เคยได้ร่วมงานและฝากผลงานไว้กับวงการวิดีโอเกมนั่นก็คือ การออกแบบศิลป์ การออกแบบเลเวล การออกแบบ gameplay ของ The Shadow of Tomb Raider ในส่วนของงานภาพ cutscene ก็คงไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เพราะว่าพวกเขาเคยทำ cutscene ใหม่หมดจดให้กับเกม Demon Souls อะครับ ภาครีเมคที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ และผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่ามันงดงามเหลือเกินครับ งามมากๆเลยจริงๆ สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ทางทีมงาน Virtual Studio ยังได้ทำงานร่วมกับเกมดังๆ มากมายอาทิ Call of Duty Modern Warfare ปี สองพันสิบเก้า Horizon Forbidden West ตลอดจน Callisto Protocol อีกด้วยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเลยทำให้ผมตั้งความหวังไว้กับเกม Metal Gear Solid Delta Snake Eater ไว้มากเลยครับ และหวังว่าในอันดับที่ สี่ ของผมนี้จะไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆครับแหม่ อันดับที่ สาม Metal Gear Solid Delta Snake Eater ครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับสำหรับ Metal Gear Solid Delta Snake Eater ไม่นะ ไม่ แอดมึงกวนตีนกูอีกแล้วเหรอ <laughs> นี่นี่คงเป็นเสียงในใจของคนดูตอนนี้แน่ๆเลยครับ และผมคงต้องตอบเลยนะครับว่า ผมตวงติง ใช่ผมตวงติง และบางทีพี่ก็ตวงติงผม ต่างคงต่างกวงติง เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ต่อเวลาตวงติงไหม และใช่ครับ Metal Gear Solid Delta Snake Eater จะพาคุณย้อนเวลากลับไปในช่วงที่หนุ่มที่สุดของ Naked Snake อสรพิษคนต้นฉบับสุดหล่อที่สุดหล่อที่สุดเลยครับ ผมอยากจะหล่อได้เท่าเขาสักแบบขอหล่อสักครึ่งหนึ่งจริงๆ ในช่วงยุคสงครามเย็น Naked Snake จะต้องเข้าทำภารกิจช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์โซเวียตนามนิโคลายสเตฟานโนวิชโซโคลอฟผมพูดเรื่องนี้เป็นร้อยรอบแล้วครับ ในภารกิจ Virtual Mission ซึ่งนั่นคือภารกิจแรกที่ทำล้มเหลว และในเวลาต่อมา เขาจะต้องกลับมาที่โซเวียตอีกครั้ง เพื่อทำภารกิจ Operation Snake Eater อีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือโซโคลอฟ และช่วยเหลือโลกใบนี้ไว้ จากเงื้อมมือของคนชั่วโวลกิน จากสงครามนิวเคลียร์ครับ ซึ่งถ้าใครเล่น Metal Gear Solid สาม มาหลายต่อหลายรอบครับ ก็คงจะคุ้นเคยกับคำพูดคำนี้ครับ
After the end of World War Two, the world was split into two, East and West. This marked the beginning of the era called the Cold War.
ซึ่งผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงเดวิดเฮเตอร์พูดประโยคนี้ มันจะทำให้ผมยิ้มได้ทุกครั้ง เพราะนี่คือเสียงที่เป็นดั่งจุดเริ่มต้นของความสนุกยังไงล่ะครับ ซึ่งในส่วนนี้ทางโคนามิได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่า การดำเนินเรื่องใน Metal Gear Solid Delta จะใช้เสียงเสียงเดิมจากเกมต้นฉบับ และจะใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบเดิม ที่ผมคิดว่ามันก็เหมาะสมกับบริบทของเกมเกมนี้อยู่แล้ว และทุกที่ที่เราไปทุกการกระทำตลอดจนความเคลื่อนไหวต่างๆ จะถูกใส่รายละเอียดผ่านการสนทนาโต้ตอบ ระหว่าง Snake และหัวหน้าซีโร่หรือผู้เชี่ยวชาญภาคสนามอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้ผมคิดว่าการใช้เสียงเดิมและการเล่าเรื่องแบบเดิม มันทำให้เราอินกับเนื้อเรื่อง เสมือนว่าเราได้เข้าไปทำภารกิจในเวลานั้นกับลุง Snake จริงๆครับ ซึ่งผมหวังใจเหลือเกินนะครับว่า Virtual Studio จะหยิบยกจุดนี้กลับมาเล่า และอาจจะกลับมาพัฒนาความคล่องตัวในการเล่าเรื่องนี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้มากขึ้นครับ แต่ส่วนที่ผมกังวลเลยนะครับก็คือ ถ้า Snake วิทยุเหมือนเดิมเหมือนตอนเล่นภาค ห้า ครับ สงสัยจริงๆครับ สงสัยเลยว่าเราคงคุยวิทยุยังไม่จบครับ ก่อนที่เราจะเดินไปถึงเป้าหมายแล้วก็คือ คุยยังไม่เสร็จเลย เข้าถึงเป้าหมายแล้วทำเสร็จแล้วเฮีย เพราะเอาเข้าจริงๆนะครับ เกมนี้เนี่ยคุยวิทยุกันนานมาก แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่านี่จะทำให้ Metal Gear Solid Delta Snake Eater เป็นอีกเกมในปีนี้ที่น่าจับตามองมากที่สุดนั่นเองครับ เสียงอะเสียงเสียงเป็นอะไร เสียงเป็นอะไร อันดับที่สอง Metal Gear Solid Delta Snake Eater ครับผม เฮ้ย ได้ยังไงวะเนี่ย เป็นไปไม่ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ย ก็เพราะนี่คืออันดับที่สองของเราไงครับ แล้วเราจะไม่ให้ Metal Gear Solid Delta Snake Eater ได้ยังไงจริงไหม การกลับมาครั้งนี้คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากปี สองพันสิบห้า ที่ Metal Gear Solid ไฟว์ The Phantom Pain ได้วางจำหน่าย และผมคงพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่า เออ ผมเกรงว่านี่จะผ่านไปแล้วถึง เก้า ปีนะครับ Yes yes I know you would like to know how long.
I'm afraid it's been nine years ใช่ครับ นี่คือระยะเวลา เก้า ปีหลังจากที่ภาค ห้า ได้วางจำหน่ายนั่นเองครับ ในเดือนกันยายน ซึ่งระบบการเล่นที่คล่องแคล่วใน Metal Gear Solid ไฟว์ ก็ได้วางรากฐานในการเข้าทำภารกิจ เข้าประชิดศัตรู ตลอดจนการทำ ซี คิว ซี ที่ลื่นไหลมากที่สุด เท่าที่ Metal Gear Solid เคยทำมา แต่ถ้าการกลับมาครั้งนี้ของ Metal Gear Solid Delta Snake Eater ได้หยิบยก gameplay หรือระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน เดินย่อ หมอบ โผกระโจน การทำท่า ซี คิว ซี ที่ว่องไว หรือจะเป็น Directional Wheel ในการเลือกอาวุธที่คล่องตัวเป็นอย่างมาก นี่จะเป็นหนึ่งในก้าวกระโดดที่ทำให้ Metal Gear Solid Delta นั้น กลายเป็นเกมที่สมบูรณ์อย่างมากเลยครับ ในส่วนที่ผมคิดว่า Metal Gear Solid Delta นั้นสามารถหยิบการเล่นของภาค ห้า มาใช้ได้อีกอย่าง คือลูกเล่นของการหลบซ่อนศัตรู ผ่านการใช้คลังตู้เสื้อผ้าที่ลุงสเน็กได้หอบมามากที่สุด เพื่อเป็นแต้มต่อในแต่ละสภาพพื้นที่ที่ในเกมนี้ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Camo Index ซึ่งในภาคที่ สาม นี้คือหัวใจสำคัญในการย่องเบาเข้าทำภารกิจประชิดศัตรูของเกมเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าชุดที่เราสวมใส่อยู่อาจจะปิดบังอำพรางไปจากศัตรูในเรื่องสายตาได้แล้วนั้น ทว่าเสียงของฝีเท้าก็อาจจะทำให้ศัตรูนั้นตระหนักรู้ถึงการมีตัวตนของเราอยู่ ดังนั้นระบบยืนย่ออย่างที่ผมได้กล่าวไป ซึ่งได้อิทธิพลมาจาก Metal Gear Solid โฟร์ Metal Gear Solid Peace Walker Metal Gear Solid ทรี ดี เอส ไปจนถึง Metal Gear Solid ไฟว์ ก็จะเป็นแต้มต่อสำคัญที่จะทำให้ผู้เล่นเข้าประชิดศัตรูได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวและเงียบงันได้มากขึ้นครับ อีกเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือการใช้กล้องส่องทางไกลครับ หลังจากที่เราได้ผ่านการเล่น Metal Gear Solid ไฟว์ มาแล้ว จะพบว่าการใช้กล้องส่องทางไกล คืออีกหนึ่งหัวใจของการทำภารกิจ และการใช้กล้องส่องทางไกลที่เข้าถึงง่าย มันก็จะเป็นอีกจุดเด่นจุดหนึ่งของภาค ห้า เช่นกัน เพราะเราสามารถมาร์คศัตรูและทราบตำแหน่งของศัตรูได้ตลอดเวลาเลยครับ ซึ่งนั่นคือข้อได้เปรียบของผู้เล่น และมันจะทำให้ผู้เล่นสามารถโจมตีศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ กลับกันในภาคที่ สาม น้อยคนนักที่จะรู้ว่ากล้องส่องทางไกลนั้นมีประโยชน์ครับ อย่างที่เออเจ้าโอเซลอตได้บอกว่าเออคุณควรจะเคยชินกับการใช้กล้องส่องทางไกลในการทำภารกิจนะ เพราะว่ากล้องส่องทางไกลนั้นมีประโยชน์มากๆในการวางแผนเข้าโจมตี หรือทำภารกิจในสถานที่นั้นๆ แต่ทว่าการมาร์คศัตรูในภาคที่ สาม ต้นฉบับนั้นยังไม่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นในเวลานั้นครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็ทำให้ตัวเกมสมจริงมากขึ้น แต่สำหรับผมโดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าถ้าทางทีมงานได้ใส่ระบบการมาร์คศัตรูเข้ามาในเกมนี้ มันจะทำให้เราหรือผู้เล่นหน้าใหม่สามารถสนุกและเข้าถึงเกมเกมนี้ได้มากขึ้นเช่นกันครับ และนี่จึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมคาดหวังเป็นอย่างมากในเกมเกมนี้ และอยากจะทำให้มันออกมาดีตามความคาดหวังของผมจริงๆเลยครับ สาธุเถอะ อย่ามาพังเลยนะ อย่ามาพังเลย สาธุ อันดับที่หนึ่ง Metal Gear Solid Delta Snake Eater โอ้โห ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าทุกๆคนจะฟังมาถึงจุดนี้ในอันดับที่หนึ่ง และผมต้องขอชื่นชมจริงๆเลยครับว่าพวกท่านที่ไม่ได้ปิดคลิปหนีหายไปเนี่ยผมซาบซึ้งจริงครับ ขอบพระคุณที่ฟังมาถึงจุดนี้ ซึ่งแน่นอนครับ อันดับที่หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก Metal Gear Solid Delta Snake Eater นั่นเอง ก็คือ ห้า อันดับแม่งติดทุกอันดับเลย มาในส่วนนี้ผมคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับว่าส่วนสุดท้ายที่ทำให้เกมเกมนี้น่าเล่นมากที่สุดในการรีเมคครั้งสำคัญของเกมเกมที่สำคัญมากที่สุดในเกมซีรีส์นี้ก็คือ อีวา ครับ ว้ายไม่ใช่นะ ก็ก็สำคัญนะครับ อีวา แล้วก็เออเออแล้วก็เอออืมระบบการหาอาหารกับการทำแผลต่างหากแหม เพราะถ้าคุณได้เคยผ่านการเล่นเกมเกมนี้ในภาคต้นฉบับ จะพบว่า Metal Gear Solid ทรี คือเกมสายลับจารชนรอบเร้น และการเอาชีวิตรอดในป่าอย่างแท้จริง เพราะระบบที่ผมชอบมากที่สุด คือระบบจับสัตว์หรือพืชมาเป็นอาหารครับ ใช่ครับ คุณเข้าไปทำภารกิจในป่า คุณก็จะต้องเอาตัวรอดจากภัยทางการทหาร สัตว์ป่า ตลอดจนภัยร้ายแรงมากที่สุดของมวลมนุษยชาติ และนั่นก็คือความหิวครับ ในเกมเกมนี้มีสิงสาราสัตว์มากมายที่คุณสามารถจับมากินได้ ตั้งแต่กบ จระเข้ นกงู แมลง แมลงสาบ มีปะ? ไม่ ไม่มีนะ น่าจะแมงมุมอะมี เออ จนไปจนถึงอาหารจริงๆ อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไปจนถึงเสบียงของทหาร ก็ยังมีมาให้คุณได้เก็บเอามากินอย่างจุใจเลยครับ อีกทั้งทุกๆสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งของทุกสิ่งที่คุณเก็บ ยังมีข้อมูลที่เราสามารถโทรไปถามผู้เชี่ยวชาญภาคสนามได้ ว่าสิ่งสิ่งนี้กินได้หรือเปล่า หรือกินแล้วรสชาติจะเป็นยังไง ทุกรายละเอียดถูกสร้างขึ้นมาอย่างปราณีตโดยแท้จริงครับ ซึ่งใช่ครับ คุณอยู่ในป่า มันจึงมีสิ่งที่ทั้งกินได้และกินไม่ได้ การสอบถามผู้รู้อย่างหมอพาราเมดิก จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สมควรทำครับ และใช่ว่าคุณจะเก็บสัตว์มาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ เพราะในเกมเกมนี้คุณสามารถใช้ปืนยาสลบ เก็บสัตว์ต่างๆมาใช้เพื่อเป็นแต้มต่อเชิงกลยุทธ์ได้เช่นกัน เช่น คุณสามารถเก็บงูพิษมาโยนใส่ศัตรูได้ และปล่อยให้มันฉกศัตรูจนลงไปนอนวัดพื้นนะครับ ก็ได้เช่นกัน ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ค่อนข้างยืดหยุ่น และยียวนกวนประสาทเป็นอย่างมากครับ และผมยังไม่ได้พูดถึงระบบที่ควรถูกนำมาต่อยอดในภาครีเมคครั้งนี้ และนั่นก็คือระบบการรักษาแผล เพราะในเกมเกมนี้ในทุกๆการบาดเจ็บ ตั้งแต่การตกจากที่สูง กระดูกหัก โดนยิง โดนไฟไหม้ คุณจะต้องเป็นคนรักษาและทำแผลเองทุกขั้นตอนเลยครับ ไม่เช่นนั้นพลังชีวิตของคุณจะไม่ regenerate จนเต็มหลอด ซึ่งในยุคสมัยนั้นต้องบอกเลยนะครับว่ามันคือระบบที่ล้ำเป็นอย่างมาก ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงทำให้การรีเมคในครั้งนี้มันสำคัญสำหรับแฟนๆเกม Metal Gear Solid เป็นอย่างมาก และผมจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม Metal Gear Solid Delta Snake Eater จึงติดอยู่ในอันดับที่หนึ่ง <laughs> และการจะ <laughs> พูดมาได้ ห้า อันดับแม่งมีแต่ Metal Gear <laughs> ก็เอ่อของการจัดอันดับครั้งนี้อย่างทรงภาคภูมิจริงๆครับเนี่ย <laughs> เขียนสคริปต์ทำไมเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับ ห้า อันดับเกมน่าเล่นประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีเกมเกมไหนที่ติดอันดับ ถามมาได้มีเกมเกมไหนที่ติดอันดับนี้แล้วคุณชอบด้วยเนี่ย เออ ถ้าคุณเห็นด้วยคุณก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนเกมเกมไหนที่ไม่ติดมาในโผนี้ <laughs> และคุณคาดหวังว่าจะให้มันติดในโผนะครับ ที่คุณจะต้องเล่น หรืออยากเล่นในปีนี้ คุณก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เช่นกัน และผมจะรีบตามไปอ่านไปตอบอย่างแน่นอนเลยครับ สุดท้ายนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากทางช่อง yarkdoonungx Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับ และตอนนี้ทางช่องก็มี Super Thanks แล้ว ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนทางช่อง ก็สามารถส่งกำลังใจมาทางนี้ได้ ผมก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เอา ผมขอพูดเรื่องนี้ทีหนึ่งแล้วกันนะ เวลาที่ผมจะพูดคำว่า ถ้าคุณอยากสนับสนุนทางช่อง คำว่าสนับสนุนเนี่ยมันพูดยากมากจริงๆนะ สนับสนุน เวลาผมพูดคำว่าสนับสนุนเนี่ย ผมมักจะไปคิดถึง ช่วยช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ ไปคิดถึงเฮียจตุรงค์มกจกในในเรื่องไอ้แสบสนิททุกทีเลย ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับผม <laughs> เอาสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ผมก็ต้องขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อยากจะมาอวยพรในช่วงท้ายคลิปนั่นเองครับ ใครที่ได้ฟังถึงช่วงท้ายคลิปนี้ผมก็ยินดีด้วยครับ คุณเป็นผู้ชนะของวันนี้ก็ขอให้ปีปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่ประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับความพยายามที่ทุกคนได้ฟังมาถึงช่วงท้ายนั่นเองครับ ขอบคุณจริงๆครับ ก็ขอฝากช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ